นะฮะทูลกระหม่อมโตนั่นเองนะพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ใน สมเด็จพระศรีพัชรินทรา บรมราชินีนาถบรมราชชนนีพันปีหลวงนะฮะ พระราชินีนาถพระองค์แรก ของราชวงศ์จักรี พระพันปีเนี่ย หลายคนไปเข้าใจว่าเนื่องจากว่าท่านเป็นผู้สำเร็จราชการ จึงได้รับพระราชทาน สร้อยพระนามว่านาถไม่นะฮะรัชกาลที่5ตอนที่ท่านสถาปนาเนี่ยท่านจะไปยุโรปท่านสถาปนาทีเดียวเลยครับเป็นสมเด็จพระนางเจ้า สาวภาผ่องศรี พระบรมราชินีนาถเลยครับ ในครั้งนั้นแต่ว่าพอการผ่านมาเนี่ยพระบรมราชินีนาถพระองค์ที่สองก็คือ พระพันปี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ นะฮะอันนั้นท่านเป็นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีก่อน แล้วเมื่อรัชกาลที่9เสด็จออกผนวดนะฮะทรงพระผนวด ก็สถาปนาหลังจากที่พระองค์ขึ้นเป็นผู้สำเร็จราชการว่าเป็นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะ ก็ ต่างกันนิดหน่อยแต่เราจะเข้าใจว่าถ้าเป็นพระราชินีที่สำเร็จราชการแล้วจะมีการเติมคำว่านาถเข้าไปเนี่ยเริ่มต้นจริงๆเนี่ยรัชกาลที่5เนี่ยท่านสถาปนาสมเด็จพระนางเจ้าโสภาผ่องศรี รวดเดียวเลยฮะ เป็นสมเด็จ พระบรมราชินีนาถเพราะเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในสมัยนั้นนะฮะก็เป็นพระราชมารดาของรัชกาลที่6นะฮะซึ่งเป็นผู้ทรงคุณูปการหลายท่านอาจจะ ในความเป็นมหาราชต่างๆเนี่ยนะหลายคนอาจจะ จัดท่านไว้ลำดับรองๆถูกไหม นึกถึงรัชกาลที่5แต่ผมก็บอกว่ารัชกาลที่6เนี่ยท่านปิดทองหลังพระนะฮะแล้วท่านมาถูกกาละ ถึงแม้ว่าแต่เดิมเนี่ย รัชกาลที่6อาจจะไม่ใช่ท่านเพราะจะเป็นสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิต แต่ว่าสวรรคตไปก่อนนะ พี่ชายท่าน ต่างมารดานะเป็นพี่ชายพระราชโอรสพระองค์แรก นะในสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระพันวษาอัยกาเจ้าแต่ว่าสวรรคตไปก่อนลูกชายคนโตถัดไปก็คือทูลกระหม่อมโตนี่แหละวชิราวุธ ท่านก็ขึ้นมานะ นั้นลูก ที่ ท่านรักเนี่ยการที่5เนี่ยท่านรักเจ้าฟ้าวชิรุณหิตมากเลยนะจริงรักทุกพระองค์แต่หมายถึงว่าลูกชายคนโปรดเป็นลูกชายคนโตเมียเจ้าเลยนะพระภรรยาเจ้าเนี่ยหลังจากที่สิ้นพระนางเรือล่มไปเนี่ย ท่านก็เลยไม่ส่งไปเมืองนอกฮะ คือไม่ใช่ว่าลูกที่ส่งไปไม่รักนะแต่ท่านหมายมั่นปั้นมือจะให้เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตเนี่ย เป็นรัชทายาท จึงสถาปนาขึ้นเป็นสยามกุฎราชกุมารพระองค์แรกก็คือให้เรียนอยู่ใกล้ตัวแต่ว่าให้เรียนเต็มที่เลยถ้าคุณไปดูนะฮะเจ้าฟ้าวชิรุณหิตเนี่ยอายุไม่กี่ขวบแต่ว่าเขียนบันทึกประจำวันสมัยก่อนเนี่ยวิธีที่ผู้ลากมากดีก็สอนกันมั้งคือให้ลูกเขียนบันทึกประจำวันมันจะทำให้เด็กเนี่ยฝึก การบันทึกการจดจำการเขียนเนี่ย ไปนั่งอ่านนะเด็กขนาดนั้นเขียนเรื่องราวขนาดนั้นได้ยังไงเจ้าฟ้าวมหาวชิรุณหิตแต่ว่าอ่ะท่านก็สิ้นพระชนไป การที่6เนี่ย แต่เดิมยังไม่ได้เป็นเจ้าฟ้า มกุฎราชกุมาร ท่านส่งไปเรียนอังกฤษโอ้โหนะ แต่ด้วย บุญวาสนาของประเทศชาติหลายๆอย่างนะก็ตกมาที่การที่6นั่นแหละไม่ได้แปลว่าเจ้าฟ้าวชิรุณหิตท่านไม่ดีนะแต่หมายถึงว่ามันด้วยกาลเทศะไม่รู้เพราะว่าเราจะต้องเจอกับต่างชาตินะรัชกาลที่6ท่านก็ไปเรียนอังกฤษกลับมาเนี่ยไปดูดิ ท่านเรียนอังกฤษเก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นแต่ภาษาไทยท่านก็เป็นเลิศนะ ฮะในเรื่องของวรรณกรรมอะไรต่างๆรวมทั้งถึงในเรื่องของกฎหมาย ประเทศไทยเนี่ย ถ้าใครไปนั่งดูสี่แผ่นดินจะรู้แม่พลอยยังถามว่าไปทำไมนะส่งคนไปรบอีรอบนั่นมันเป็นยังไงไกลตัวท่านหวังผลไกลเพราะว่าท่านส่งกองทัพไทยเข้าไปช่วยรบเนี่ย ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเพราะ ประเมินแล้วว่าท่านจะต้องอยู่กับฝ่ายชนะแล้วเมื่ออยู่กับฝ่ายชนะปั๊บท่านจะได้ยกเลิกสนธิสัญญาต่างๆที่ไม่เป็นธรรมกับมหาอำนาจต่างๆที่อยู่ซีกที่แพ้ เนี่ย แล้วหมายรัชกาลที่6เนี่ยก็จะเกิดความก้าวหน้ามากมายในเรื่องซึ่งคนมองไม่ค่อยเห็น คุณนึกภาพนะฮะแค่ผมไปนั่งอ่านนะแค่จะทำเรื่องไปรษณีย์เนี่ยไม่ใช่ง่ายนะ เหมือนกันที่5เนี่ยท่านก็ทำมาเรื่อยอ่ะ อย่างไปรษณีย์เนี่ย ถึงแม้จะเริ่มกันที่5นะแต่พูดให้ฟังว่าคุณนึกภาพสิส่งไปรษณีย์ รัชกาลที่5เป็นบิดาของการไปรษณีย์ เราฟังดูมันง่ายนะก็ก่อตั้งสิกรมไปรษณีย์สแตมป์ก็พิมพ์ดิ ไม่ง่ายนะฮะเริ่มต้นมันต้องมีอะไรป่ะ มันต้องมีชื่อมีแซ่มีนามสกุลที่พูดว่ารอ6ท่านสานต่อไง มันจะไปส่งใครอ่ะสมมตินะ ไอ้กรมไปรษณีย์ก็มี อีสแตมป์ก็มีแล้ว อีพนักงานบุรุษไปรษณีย์ก็ตั้งเข้าไปเดี๋ยวก็มี ไปส่งใครอ่ะในดำในแดงอำแดงเหมือน คนสมัยนั้นมันไม่มีชื่อนามสกุลที่เป็นทางการชัดๆอ่ะนายอ่ำ บุตร นายฉิมหลาน นายบุญอย่างเงี้ยแล้วอยู่ตรงไหนอ่ะอยู่สี่แยกคอกวัวงี้เหรอจะไปส่งยังไง มันต้องมีอะไรมีชื่อมีนามสกุลมีสัมมโนประชากรมันก็มีบ้านเลขที่มีที่อยู่มันถึงจะจ่าหน้าซองได้ นี่แต่เรื่องไม่ใช่ง่ายดูฟังเราก็ยังท้อเลยจะเริ่มเลยว่าแต่ท่านก็เริ่มมารัชกาลที่5ที่6อ่ะจริงเริ่มมารัชกาลที่4นะ ต่อเนื่องกันมาร6ท่านถึงต้องมีเรื่องนามสกุลไง ไม่งั้นจ่าหน้าซองบุตรในนั่นบุตรในนี่เจ้าพญาอะไรก็แบบไม่รู้อ่ะเพราะว่าเจ้าพญาเป็นยศชื่ออะไรอ่ะคนไหนอ่ะ ก็ต้องมีชื่อมีนามสกุล มีสัมมโนไปได้รู้ว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ไปส่งแล้วมันถูกบ้าน มันไม่ใช่ว่าพิมพ์สแตมป์ เอาเงินมาจ้างบุรุษไปรษณีย์ตั้งกรมไปรษณีย์ไม่ใช่ เห็นไหม นี่เอาแค่เรื่องเดียวอ่ะ เนี่ยก็มาถึงร.6 ท่านถูกการทั้งเรื่องกฎหมายเรื่องการต่างประเทศเรื่องวรรณกรรม โอ้ไม่น่าเชื่อท่านปราดเปรื่องหลายด้านขนาดนั้นน่ะและทะลุปลุกโปร่งในด้านภาษาต่างๆนะมากมาย รสนิยมท่านก็ดีมากถ้าใครไปเที่ยวเนี่ยพระราชวังของท่านเนี่ยพญาไท มฤคทายวันนะฮะ เป็นต้น ถ้าไปดูจริงๆนะฝรั่งบางค่ามาดูเนี่ยมฤคทายวันก็ได้ใครไปบ้างไปหัวหินแบะบ้างเด็กในค่ายตำรวจนะ เขาซ่อมบ้างเปิดบ้างนะ ถ้าฝรั่งมาดูก็จะรู้สึกว่าพระราชวังไทยก็ไม่ได้แบบพระราชวังยุโรปแวร์ทรงแวร์ซายทองอลามก้อนหงก้อนหินเบลอเทอร์อะไรเงี้ยก็เป็นไม้แหละเพราะจริงไม่ได้มีราคาเลยนะวัสดุไอ้ที่มีราคาคือรสนิยมของท่าน โดยว่าเรื่องสี คุณไปดูโทนสีดิพระราชวังพญาไท พระราชวังมฤคทายวัน พระรามราชนิเวศเพชรบุรีเหมือนกันนะ ที่เด่นที่สุดนะคือเรื่องสี นะไปดูเนี่ยครบ รวมกระทั่งถึงวิสัยทัศน์พระวิสัยทัศน์ของท่านด้วยในการที่6วันนี้เป็นวันสิ้นพระชนม์นะฮะของท่าน ก็ องค์พระ รัชทายาทก็มีพระองค์เดียวแต่เป็น สมเด็จเจ้าฟ้าหญิง เพชรรัตน์ นะฮะก็ถือว่าเป็น เจ้าฟ้าหญิงเพชรรัตน์นี่ก็ถือว่าเป็นพี่นะ เป็นพี่ของรัชกาลที่9ได้ นะ พี่ลูกพี่ลูกน้อง งั้นวันนี้ก็รำลึกถึงนะครับสมเด็จพระบาทสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้ารัชกาลที่6